ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจนะคะ ทั้งแฟนเพจแล้วก็ลูกค้า YouTube นะคะ วันนี้ตุ๊กตาจะพาไปชมรถ Mirage นะคะ แต่งเต็มเลย ซึ่งวันนี้นะคะจะพา รถคันนี้ไปส่งลูกค้าที่สิงห์บุรีด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็น Mirage ปี 2023 นะคะ ราคาอยู่ที่ 59,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวจะบวกอีก 7,000 บาทค่ะ เพราะว่าเป็นสีขาวมุกนะคะด้านหน้าตุ๊กตาตกแต่งเป็นตัวอักษรนะคะ เป็น Mirage ให้นะคะ อย่างสวยงามนะคะ เข้ากันกับตัวรถสีขาวมาก ๆเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ นี่ด้านล่างอย่างนี้เลยนะคะ สเกิร์ตมีลายดำตัดแดงนะคะ แล้วก็ เข้ากับตัวรถสีขาวนะคะ ตามภาพได้เลยค่ะ อันนี้เป็นงานจริงนะคะ เราตกแต่งส่งมอบลูกค้านะคะ แล้วก็แม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกลายได้นะคะ ถ้าไม่ชอบลายนี้สามารถเลือกลายได้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเองเลยนะคะ เป็นลายแม็กสีดำนะคะคาลิเปอร์สีแดงนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะคะ นี่ ก็คือให้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังด้วยนะคะสเกิร์ตทรงนี้นะคะก็คือจะเป็นท่อคู่นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็คือน่ารักมากนะคะหรูหรา เท่านั้นไม่พอนะคะตุ๊กตาแถมเป็นนี่เลยเป้ามือจับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารข้างหลังด้วยนะคะ ถือว่าเหมาะกับการใช้งานนะคะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากนะคะ ถ้าเรา ต้องการเก็บสัมภาระนะคะ สามารถถอดตัวนี้ออกได้เลยนะคะ มันมีสลัก ให้ดึงออกนะคะ แล้วก็เบาะสามารถพับได้นะคะ ตัวนี้กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะคะ นี่ เก็บกลิ่นอะไรต่างๆนะคะ โอเค อันนี้จะแต่งเต็มนะคะ เรียกว่าแต่งเต็มของ Mirage เลยก็ได้ว่าได้นะคะ จะมีเป้ามือจับคิ้วกันศาสตร์อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกันหน่อยนิดนึงนะคะ นี่เชิญด้านในเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นออโต้เริ่มก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ถ้าลูกค้าเน้นเป็นเบาะหนังเนี่ยสามารถ แจ้งได้นะคะว่า ต้องการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสามารถทำได้เหมือนกันนะคะ จอสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ต่างๆ แล้วก็ Android Auto ได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นรุ่นออโต้นะคะ ตัวนี้ขับสบายประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ นี่ จะเป็นกุญแจนี่นะคะ แมนนวลอยู่ปกตินะคะ โอเค ประหยัดน้ำมันคุ้มแน่นอนนะคะ ตัวนี้โอเค เดี๋ยวมาย้ำโปรโมชั่นอีกทีนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ รุ่นนี้ดาวเริ่มต้นที่ 19,900 บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าเลือกผ่อนน้อยนะคะ เดือนละ 6,000 ก็สามารถเลือกได้นะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถ แอดไลน์หาตุ๊กตาได้นะคะ เบอร์โทร 0860630183 นะคะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่าในเพจได้เลยตุ๊กตาจะลงไว้ ทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้นะคะตุ๊กตาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีรีวิวรถคันไหนสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ติ๊ง